น้องโอซุปเปอร์บอน มาแล้วจัดไป
เล่นหน้าคนเลยไหม มวยปั้มมวยปั้ม
เอ้ยขาขาขา โอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยขาขา
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอ้ย
ห้ามแทงเขาห้ามแทงเขา ห้ามแทงเขา ไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
ไปยับยับน้ำขาอีกแล้วขา
เอาดิเอาดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหวานดิถอยคุณคุณแล้ว
เอาดิเอาดิ
เอาแล้ว
ห้ามคู่ไหนก่อนเดี๋ยวเนี่ย
หน้าขาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องโอไม่กลัวแล้วน้องโอเดินเอ้ยเอ้ย
ห้ามแทงเขาห้ามแทงเขา
ตายเลย
เดี๋ยวพลาดเก็บมา
อืม
เอ้โอ้ย
จดจ้องจ้องออกออกออก
เก็บเอวเลยสู้บอลนี่เอง
นี่เอ้ยเอ้ยแข้งต่อแข้งโอ้ เน้นขาอีกแล้วเอาไปไป เข้าทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน ท้องเน้นๆไปแล้วบวกลูกนี้โอ้โห
เอาขา เออ
น้องโอโดน เดินไปเดินขู่ต่อเออ เตะไม่เข้าอ้าวอ้าวอ้าวโดนเข่าลูกนี้โอ้
1 นาที1 นาที
ไปไป ซุปเปอร์บอนมาฝีมือ แล้วก็เดินขู่ไปไป
เฮ้ย ขวา
เอ้ย
ซ้ายเลย
รับแล้วครับยืนรับเดือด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 ไปไป
ขาดิขาดิ
นี่เว้ย
ขาดิ
ไปไป
ครับครับ
ไป
จิ้มเว้ย ซ้ายโอ้ย ขวาเลย ขวาเลย โอ้ย จิ้มเว้ย ขวาจิ้มเว้ย
ฝีมือฝีมือซุปเปอร์บอนมาฝีมือไปไป ขาอีกแล้ว
ขาเลย
โอ้โห
ขาดิขาดิ
หมดหมด
โอ้ย
โอ้ย
หูแตกหูแตก
ไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย
กัดหูเหรอ กัดหู